สวัสดีผู้วิเศษที่ใฝ่รู้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เส้นทางของนักลอบสังหาร และระบบเงินตราของอาณาจักรโลเอ็นกัน เส้นทางนักลอบสังหาร ในบรรดา 22 เส้นทาง เส้นทางนี้ถือว่าพิเศษมากทีเดียว ตั้งแต่ลำดับที่ 9 ไปจนถึงลำดับที่ 7 นักลอบสังหาร นักกระตุ้น แม่มด ตั้งแต่ลำดับที่ 7 ขึ้นไป ทุกคนจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด ลำดับที่ 9 นักลอบสังหาร สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของตนเองได้ชั่วคราว และสามารถทำให้ตัวเบาราวกับขนนก ได้รับการมองเห็นที่เฉียบคมดั่งนกอินทรีและสามารถมองเห็นในความมืดได้ด้วย นักลอบสังหารทุกคนมีความสามารถในการซ่อนตัวในความมืดและเงามืด พวกเขามีฝีเท้าที่ว่องไว พวกเขายังมีความสามารถในการปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา ในการโจมตีครั้งเดียว ทริส ผู้ต้องหาที่เคยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์อัลฟาฟาเป็นลำดับที่ 8 นักกระตุ้นแห่งเส้นทางนักลอบสังหาร พวกเขาเชี่ยวชาญในการกระตุ้นความปรารถนาอันมืดมนที่ซ่อนอยู่ในใจของผู้คน ปลุกปั่นและยั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง เมื่อเลื่อนขั้นถึงลำดับที่ 7 แม่มด ในเส้นทางนี้บุคคลนั้นจะกลายเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริง และรูปลักษณ์รวมถึงเสน่ห์จะพัฒนาขึ้นอย่างมาก พวกเขามีความสามารถในการล่องหน ได้รับความชำนาญขั้นต้นในการใช้เวทมนต์ดำหลากหลายรูปแบบ เช่น ความสามารถในการสาปแช่งผ่านเลือดหรือสื่ออื่น ๆ พวกเขาถนัดในการแทรกแซงการทำนายของผู้อื่น ได้รับพรจากเปลวเพลิงดำและความเยือกแข็ง เปิดประตูสู่เวทกระจก และได้รับความสามารถในการต่อต้านการทำนาย รวมถึงการสร้างตัวแทนผ่านมันได้ เดี๋ยวก่อนขอหยุดสักครู่ เพิ่งได้รับข่าวว่าคลายได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพนักงานประจำอย่างเป็นทางการแล้ว <laughs> ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มโชคดีคนนี้ด้วย เป็นนักทำนายที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ เอาละ <coughs> ต่อไปมาดูกันว่า ระบบเงินตราของอาณาจักรโลเอ็นเป็นอย่างไรบ้าง ในอาณาจักรโลเอ็น เพนนีทองแดง คือหน่วยเงินที่ต่ำที่สุด และเป็นสกุลเงินพื้นฐานที่หมุนเวียนใช้กันทั่วไป เพนนีทองแดงมีทั้งหมด 4 มูลค่า ได้แก่ 5 เพนนี 1 เพนนี ครึ่งเพนนี และ1ส่วน4เพนนี โซลีเป็นเงินกระดาษจัดอยู่ในระดับที่ 2 ของระบบเงินตรา มีต้นกำเนิดมาจากเหรียญเงินโบราณ 1 โซลี เท่ากับ 12 เพนนีทองแดง และมีอยู่ 2 ชนิดคือธนบัตร 1 โซลี และ 5 โซลี สกุลเงินที่มีค่าสูงสุดก็คือปอนด์ทอง ซึ่งมีทองคำเป็นหลักประกัน 1 ปอนด์ทองเท่ากับ 20 โซลี โดยมีทั้งหมด 3 มูลค่า ได้แก่ 1 5 และ 10 ปอนด์ทอง เป็นสกุลเงินที่ใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันของผู้มีฐานะ ขนมปังไรหนัก 8 ปอนด์มีราคาประมาณ 9 เพนส์ถือเป็นอาหารหลักของครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ตอนนี้คลายและครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในบ้านแถว ค่าเช่ารายสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 12 โซลี 3 เพนส์และมีห้องน้ำแยก รถม้าในเมืองทิงเก้น มีค่าโดยสารราว 1-4 เพนส์ต่อกิโลเมตร หากเป็นระยะทางไกล เช่นไปยังชานเมืองของนครเอ ค่าบริการจะเพิ่มขึ้นเป็น 6 เพนส์ต่อกิโลเมตร แน่นอนว่า ในฐานะสุภาพบุรุษย่อมไม่อยากปล่อยให้กระเป๋าตังค์ว่างเกินไปนัก เบนสัน พี่ชายของคลายทำงานเป็นเสมียนในบริษัทนำเข้าและส่งออก ได้รับเงินเดือนประมาณ 1 ปอนด์ทอง กับอีก 10 โซลีต่อสัปดาห์ พวกเขาจึงต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง โชคดีที่คลายได้เข้าร่วมกับหน่วยเหยี่ยวราตรี หลังจากได้บรรจุเป็นพนักงานประจำแล้ว เงินเดือนต่อสัปดาห์สามารถสูงถึง 6 ปอนด์มากพอที่จะเช่าบ้านส่วนตัวได้ บางครั้งคนอื่นๆ ก็พอจะได้ทานอาหารเย็นที่มีเนื้ออร่อยๆกับครอบครัวบ้าง แต่สำหรับพวกเราที่ต้องเผชิญกับสิ่งไม่รู้จักอยู่เสมอ ทดลองพิธีกรรมโน่นนี่เงินเดือนก็ไม่เคยพอจริงๆ โชคดีที่ฉันทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว ตอนนี้ฉันได้รับรายได้ประจำสัปดาห์จากทั้งเหยี่ยวราตรีและสำนักงานตำรวจ รวมกันก็ราวๆ 12 ปอนด์ <laughs> ฮ่าฮ่าเงินเดือนขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างงามเลยล่ะ แถมพวกเรายังไม่ต้องเสียภาษีรายได้อีกต่างหาก <laughs> เอาล่ะ นี่ก็จบคลาสเวทมนต์วันนี้ อย่าลืมอ่านบันทึกประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องด้วย พูดตรงๆ ผมรู้สึกกลัวทุกครั้งที่เห็นมัน แต่บางทีนั่นก็คงเป็นพรจากเทพเจ้า สรรเสริญแด่องค์เทพี